แถลงการกองทัพบก เรื่อง การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยกองทัพกัมพูชา ตามที่รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้ตกลงร่วมกัน ในการประกาศหยุดยิงเพื่อยุติการปะทะ ในทางทหารบริเวณชายแดน โดยข้อตกลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ เมื่อเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นั้น กองทัพบกขอยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด โดยได้ระงับการใช้กำลังทุกรูปแบบ และลดกิจกรรมทางทหารในพื้นที่ เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดบรรยากาศแห่งสันติภาพและความไว้เนื้อเชื่อใจ และความร่วมมือที่สร้างสรรค์ระหว่างทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตาม กองทัพบกได้รับรายงานจากหน่วยเหนือ จากหน่วยในพื้นที่ว่า ในวันที่ 29 ถึง 30 กรกฎาคม 2568 หรือเมื่อคืนนี้ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้ามืด กองทัพกัมพูชา ได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้ง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ในพื้นที่ช่องคานม้า จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:30 น.กองทัพกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทย เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันจนถึงเวลา 22 นาฬิการวมเวลาประมาณ 30 นาทีจึงยุติ พื้นที่ที่ 2 พื้นที่เขาพระวิหาร บริเวณภูมะเขือและห้วยตามาเลีย จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกา กองทัพกัมพูชา ได้ใช้อาวุธปืนเล็ก ยิงอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทเครื่องยิงลูกระเบิด ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ ตามหลักสากล ในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง จากการยิงจากฝ่ายกัมพูชา ยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะ จนถึงช่วงเช้า ของวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ในพื้นที่ที่ 3 พื้นที่ผามออีแดงจังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 05:17 นาฬิกาหรือประมาณ 5:17 นาที ตรวจพบ การ